ครับผมนิกรจำนงนะครับเบอร์อยู่ที่นี่ ไม่เอ่ย ผมอยากจะทำความเข้าใจกับพวกเรานิดหนึ่งในฐานะก็เป็นคนในคนหนึ่งเหมือนกัน คือมันมีความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงอยู่เรื่องที่ท่านพูด ท่านบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาล คือระบบการบริหารแบบประเทศไทยไม่ใช่ presidency เป็นระบบแบบ สภา เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาคือสสเนี่ยเป็นบอร์ดของประเทศ แล้วบอร์ดตรงนี้ไปเลือก CEO คือนายกมา แล้วก็ผู้จัดการฝ่ายนู่นฝ่ายนี่ก็คือเป็นรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียกร้องอย่าเรียกร้องเป็นรัฐบาลเลยเอาที่เหนือกว่ารัฐบาลคือสภา เพราะสภาเป็นคนตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ไป แล้วคนที่ไปเป็นฝ่ายค้านในเมื่อนโยบายของเราจิ้มแบบนี้เราต้องบังคับทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่งั้นเนี่ยคนที่เป็นฝ่ายค้านก็รอดหมดที่ท่านพูดหรือถ้าอาจารย์สมชัยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ต้องทำกันผมเนี่ยตอนมาเป็นสสครั้งแรกสมัครสสเมื่อปี29เมื่อ37ปีแล้วผมอยากจะเป็นสส แล้วตอนนี้ผมเป็นมาหมดแล้วเป็นรัฐมนตรีแล้วที่ปรึกษานายก4คนก็เป็นแล้วผมกำลังกลับสู่สามัญคือผมคิดว่าการเป็นสสเนี่ยมันมีเกียรติที่สุดเพราะอยู่กับประชาชน มากกว่าเป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีเนี่ยเป็นเดี๋ยวก็ไม่เป็นเดี๋ยวก็แต่การเป็นสสเนี่ยผมชอบเราแก้กฎหมายได้แล้วเราแก้ที่โครงสร้างทีนี้ประเด็นปัญหาเนี่ยเราคุยกันถึงนโยบายเองเนี่ยผมเป็นประธานนโยบายและยุทธศาสตร์พรรค ผมเขียนนโยบายนี้ไว้จากที่ เจอกับพวกท่านเนี่ยคือผมเนี่ยเคยเป็นสมาชิกสภา พรรคการเมืองนะครับอยู่ แล้วตอนหลังเนี่ยเราเข้าไปเป็นสปท.แล้วเรายกร่างกฎหมายขึ้นฉบับหนึ่ง ซึ่งทำให้ผมมาเป็นพวกท่านก็คือว่ากฎหมาย ส่งเสริมวัฒนธรรมการเมือง แล้วในนั้นเนี่ยเราดีไซน์โครงสร้างเนี่ยก็คือเอาสภาของท่านเอาองค์กรของท่านเนี่ยนะครับไปเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ของสภาตอนนั้นเนี่ยผมก็เตือนแล้วว่าสภาพัฒนาการเมืองอย่าเคลื่อนเพื่อตัวเอง คุณจะถูกยุบนะถ้าพี่จินดาคงจำได้แล้วสุดท้ายก็ถูกยุบไม่งั้นเนี่ยพวกเราขณะนี้ไปอยู่ในสภานั้นแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดดันด้วยตัวเองได้ไปแล้วไม่ต้องมาอาศัยพวกสสมาอาศัยเหล่านี้ส่งผ่าน request เข้าไปไปร้องขอเขาอีกคือทำเองได้เราจะไปจุดนั้นสักวันครับทีนี้นโยบายของพรรคเนี่ยที่ผมเขียนขึ้นมาคือส่งเสริม สร้างโอกาสประชาชนให้มีส่วนร่วมทางการเมือง เขียนว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเล็งเห็นว่าประชาธิปไตยอันแท้จริงย่อมเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างโอกาสของประชาชนในทุกระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชุมชน หมู่บ้านและท้องถิ่น ซึ่งเป็นหน่วยการปกครองฐานรากของประเทศ ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมและกระบวนการทางการเมืองการปกครองได้อย่างอิสระ ทั้งนี้เพื่อก่อให้เกิดสำนึกประชาธิปไตยในระดับชุมชน และนำไปสู่การเกิดประชาสังคมอย่างแท้จริง เขียนถึงพวกท่านเลยชัดๆ นี่เป็นนโยบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่ประกาศกันข้างถนนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันชั่วครั้งชั่วคราว แต่ว่า เจตนารมณ์ตรงนี้มันถูกกำหนดไว้ในกฤษฎีกานะครับหมายถึงว่าประกาศนะกิจการนุเบกษา มันเป็น คอมมิตของพรรคที่จะทำเรื่องนี้ เป็นเมื่อตอนนี้หรือตอนไหนก็จะทำตรงนี้ แต่ครั้งนี้ที่เราประกาศไปแล้วมีสองเรื่องนะครับสองเรื่องที่สอดคล้องกับที่ท่านร้องขอมาหนึ่งเนี่ยเราเคยทำแก้รัฐธรรมนูญปี 40 มาแล้ว โดยใช้สสรเราประกาศอีกแล้ว ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมันถูกฉีกไปเราจะเอากลับมา เราจะมีการแก้รัฐธรรมนูญท่านไปดูก็ได้ชัดเจนว่าทำตามแบบที่ท่านบรรหารทำผมก็อยู่ตอนนั้นทำด้วยกันนะครับ เราจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วท่านไปดีไซน์เลยนะครับ ในหน้าที่ของรัฐเนี่ยให้ส่งเสริมพวกท่านเราไปทำกันตรงนู้น ท่านไปเป็นสสรก่อน แล้วก็ไปออกกฎหมายแม่มาอย่าไปร้องขอทำด้วยตัวเองเลยนะครับ นั่นเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับการปกครองการกระจายอำนาจ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีคำว่ากระจายอำนาจแม้แต่คำเดียวโหดร้ายมากนะครับ เราเสนอแก้ไปแล้ว แล้วก็ มันมีความเหลื่อมล้ำ เหลื่อมล้ำก็คือว่าองค์กรปกครองขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ มีฐานะดีมีรายได้เหลือเยอะแยะ สภาตำบลเนี่ยอบตเนี่ยบางทีเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เลย เราเสนอเป็นนโยบายอยู่ตอนนี้ ก็คือว่าจะให้ 10 ล้านสำหรับ อบตที่คล้ายๆว่าที่มีรายได้ต่ำเพื่อไปลงทุนนะครับเพื่อเป็นงบลงทุนเราประกาศไปแล้วนี่สองเรื่องที่ประกาศอยู่บนถนน ซึ่งผมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญเท่ากับเจตนารมณ์ที่เราเขียนไว้ในบทบัญญัติของพรรค หรือที่เราดำเนินการดังนั้นเนี่ยผมจะพูดเรื่องที่ท่านร้องขอมาเนี่ยรอบสองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียนว่าในฐานะที่เคยร่วมกันมาเนี่ยผมเห็นผมเข้าใจปัญหา เพราะฉะนั้นอย่าเรียกร้องเอา ใบไม้ใบหญ้าเรียกร้องเอาลำต้น เรียกร้องเอาราก เรียกร้องเอาลำต้นมาเลย ก็คือว่าถืออำนาจด้วยตัวเอง แล้วก็อย่ามองอย่าหวังพึ่งแต่รัฐบาล พึ่งสภา เพราะสภาใหญ่กว่ารัฐบาลขอบคุณครับ
มีคำถามจากผ่านระบบซูมด้วย ผ่านส่วนหนึ่งผ่านทางแชทช่องแชทเข้ามา น้องช่วยสรุปประมวลให้ผมขออนุญาตอ่านนะครับ ในส่วนของเครือข่ายสวัสดิการเนี่ย พูดชัดเจนเลยอยากเห็นทิศทางการสนับสนุนสวัสดิการเนี่ยเราสนับสนุนให้เกิดระบบสวัสดิการชุมชนที่พัฒนาไล่ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย ตั้งใจที่อยากให้มีทุนที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับก็มีการผลักดันปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกอยู่ประมาณ7ล้านกว่า7ล้านกว่าคนทั่วประเทศมีการจัดระบบสวัสดิการไปแล้วมากกว่า13ประเภทนอกจากเกิดแก่เจ็บตายที่พูดถึง อันนี้คือส่วนหนึ่งเขาก็เลยมีข้อซักถามสงสัยเข้ามาในส่วนของทีมคณะทำงานสวัสดิการว่าถ้างั้นเนี่ย หลังจากนี้ไปจะสนับสนุน ทิศทางของสวัสดิการแบบไหนอย่างไรนี่เป็นคำถามเพิ่มเติมนะครับและขออนุญาตประมวล คำถามอีกสักครั้งนะครับ ก็ส่วนแรกนะครับที่พูดถึงก็คือ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะมิติเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ วันนี้หลายภาคส่วนกำลังแปลง สิ่งที่มันเคยเป็นคุณค่าไปสู่มูลค่า แล้วมันจะลดมิติของความเหลื่อมล้ำในเรื่องราวเหล่านี้ ได้แบบไหนอย่างไรนะครับ ส่วนที่สอง ก็คือ เมื่อกี้ที่พี่พูดถึงพี่สมบัติพูดถึง จากที่สัญญาประชาคมให้นโยบายชัดเจนแล้วจะให้ความเชื่อมั่นได้ยังไง กับคนในชุมชนสังคม ว่าจากนี้ไปเนี่ย มันจะมีแนวทางในการทำ สร้าง ถ้าจะใช้คำว่าปฏิบัติการที่มาจากนโยบาย ที่ทำให้นโยบายแต่ละส่วนเนี่ยสู่การขับเคลื่อนได้จริงจังโดยเฉพาะมิติเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดิน นะครับและส่วนที่3ถ้าเห็นด้วยแนวทางถ้าทำให้ชุมชนเข้มแข็ง ท้องถิ่นเข้มแข็งสร้างแนวทางประเทศไทยพี่โชค ในส่วนสภาความชนก็มีข้อเสนอแล้วทางนั้นมันจะมีแนวทางทิศทางสนับสนุนแบบไหนอย่างไร เพื่อทำให้เรื่องราวเหล่านี้ สามารถขับเคลื่อนได้จริง
ผมนิกรจำนงนะครับท่านถามเยอะเดี๋ยวให้เวลาน้อยผมจะเลือกตอบ ประเด็นแรกโครงสร้างพวกเราเลยสำคัญก็คือว่า ต้องแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเราเสนอแก้แล้วนะครับท่านมาเป็นสสรมาตรา 78 เนี่ยรัฐพึงส่งเสริมประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศผมอ่านไม่หมดนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ไปแก้ข้อนี้แล้ว เรียกร้องให้เขียนเลยว่าให้ต้องทำไงไม่ใช่ส่งเสริมการ ความเข้าใจต้องช่วยส่งเสริมพวกท่านด้วยเขียนมาในข้อนี้ผมเป็นเลขากรรมาธิการรัฐธรรมนูญมา2-3ฉบับเดี๋ยวเราไปร่วมกันเขียนคือมันต้องเขียนบังคับไว้ในหน้าไอ้ตรงนี้เป็น ในนโยบายแห่งรัฐนะครับใช้คำว่าพึงอยู่ในหมวดนี้นะครับไปแก้แล้วเราจะได้ไปด้วยกันทั้งหมดประเด็นต่อมาในส่วนดีเทลนะครับข้อ2ที่ท่านขอมานะครับข้อเสนอนโยบายมาตรการในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเอาเรื่องน้ำ เนี่ยผมไปทำเรื่องปัญหาเรื่องน้ำที่อีสานเนี่ยจุดตายก็คือว่าเราทำบาดาลเราทำแหล่งน้ำไม่ได้เพราะไม่มีน้ำผิวดิน เราเคยพยายามขุดนะครับแหล่งน้ำขุดลงไปเจอเกลือสินเธาว์ทำไม่ได้อีก ขุดหลุมเล็กๆหมายถึงว่าแหล่งน้ำเล็กๆระเหิดหมดนะครับวิธีการในการแก้ตอนนี้ก็คือว่าให้ใช้หลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีแหล่งน้ำตรงกลางและกระจายออกแล้วให้ช่วยส่งเสริมจะช่วยแก้ปัญหาได้แต่ไม่ใช่เป็นแห่งละตำบลละหนึ่งหนึ่งไม่ใช่รวมกันเป็นแพ็คท่านไปทำที่สระบุรีแล้วได้ผลมาก เกษตรทฤษฎีใหม่ เรื่องที่ดินเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนกันนะครับ รัฐบาลนี้พยายามจะแก้ปัญหาโดยใช้คณะกรรมการพัฒนาคณะกรรมการพัฒนาที่ดินนะครับคปท.กลายเป็นว่าตัวนี้มาเป็นตัวดึงคือแทนที่จะมาช่วยแก้ปัญหากลายเป็นว่าดึงปัญหามาไว้ที่ตัวแล้วก็บีบเอาไว้เลยแก้ปัญหาไม่ได้เลยต้องไปเคลียร์ตรงนี้การดึงมารวมกันจากหลายหน่วยมาเป็นหน่วยเดียวดีแล้วนะครับแต่ว่าต้องไปเคลียร์ตรงนี้ให้ได้คปท.จะเป็นทางออกนะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาตอนนี้ตรึงไว้ก่อนตรึงไว้ก่อนตรึงไว้ก่อนอย่าไปดำเนินการทางคดีกับเขาแล้วจัดการเสียเสร็จ
ทำไมองค์กรชุมชนที่มีอยู่ทั้งหมดทั่วประเทศ รวมถึงที่อยู่ในซูมด้วยต้องเลือกพรรคของท่าน เหตุผลสำคัญครับคุณนิกรครับเชิญครับ
ผมเสนออย่างนี้ครับว่า เหตุที่จะต้องเลือกพรรคชาติไทยหรือชาติไทยพัฒนาครับเพราะว่าเราเคารพในสองมิติ มิติที่หนึ่งเนี่ยการเมืองฐานรากเราเคารพ เราพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเอาอำนาจเพราะอำนาจในการปกครองประเทศเป็นอำนาจของประชาชน แล้วเพราะเนี่ยเราต้องไปทวงอำนาจนี้กลับมาให้ประชาชนต้องอยู่ที่ประชาชนก่อนเพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจส่วนเศรษฐกิจเนี่ยมันคือเศรษฐกิจฐานรากที่เราเคารพนะครับก็คือพวกท่านนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเศรษฐกิจฐานรากไปไม่ได้ประเทศทั้งประเทศก็ไปไม่ได้เหมือนกันโดยรวมเนี่ยจากข้างบนช่วยไม่ได้สุดท้ายเนี่ยนะครับท่านต้องเลือกพรรคนี้เพราะว่าพรรคนี้เนี่ยจะเอานโยบายข้อนี้ที่ท่านขอไปเนี่ยผมเห็นว่าดีมากเลยจะขอไปเลยในเวทีนี้ 4.3 สนับสนุนร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมระบบสวัสดิการชุมชนที่ภาคประชาชนเสนอและค้างอยู่ผมจะไปทำให้เรื่องนี้เพราะอย่างนี้ครับผมไม่เชื่อสวัสดิการทั่วหน้า เพราะคนรวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้สวัสดิการ มันต้องเอาไปกระจายกับประชาชนเพราะประเทศเราเนี่ยยังจนอยู่เราทำแบบนั้นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยสวัสดิการแต่ไปให้เป็นคนๆก็ไม่ได้ผมมาพบคำตอบแล้วก็คือว่าวิธีของท่านเนี่ยดีที่สุดสวัสดิการชุมชนให้ชุมชนดูแลคนในชุมชนเองและมีการจัดการเองว่าใครควรจะได้ไม่ควรจะได้ นี่คือวิธีที่ดีที่สุดผมขออนุญาตขอไปนะครับและจะไปทำให้สำเร็จผมให้คำสัญญาครับขอบคุณครับ